วิธีการใช้เครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำ Wolfhead SC2000A เลือกอะแดปเตอร์ที่เหมาะสมกับขนาดของท่อน้ำรถยนต์ ถอดท่อน้ำออกจากหม้อน้ำ โดยเลือกด้านที่สะดวกที่สุด ประกอบหัวข้อต่อเข้ากับท่อยาง ประกอบหัวข้อต่อเข้ากับหม้อน้ำ เติมน้ำยาหม้อน้ำ ต่อสายอะแดปเตอร์เข้ากับหัวข้อต่อที่ต่อไว้ ต่อสายสีแดงหรือสายเติม เข้ากับฝั่งเครื่องยนต์ ต่อสายสีดำหรือสายดูดเข้ากับท่อฝั่งหม้อน้ำ ต่อสายลมเปิดวาล์วสร้างแรงดัน เปิดวาล์วเพื่อให้น้ำยาหม้อน้ำในระบบไหลเวียน รอจนหลอดแก้วด้านขวาเป็นสีของน้ำยาหม้อน้ำใหม่ จึงปิดวาล์ว ถอดสายดูด ถอดสายอะแดปเตอร์ ประกอบท่อน้ำเข้าสู่ตำแหน่งเดิม